อย่างผมอย่างผมเองเคยไปเรียนที่ปริญญาเอกเนี่ยฟังอาจารย์มาต่างๆก็เยอะนะครับแต่พอฟังท่านนายกพูดมาตะกี้เนี่ยผมประทับใจมากบอกผู้ช่วยตลอดว่าเนี่ยมาถูกทางแล้วนะครับคือผมต้องการประสบการณ์นำมาใช้นะฮะอย่างเรื่องการเรียนต่างๆสูงๆขึ้นมาเนี่ย สู้ไม่ได้กับประสบการณ์ที่ท่านได้ร่ำเรียนหรอกครับ อย่างผมนี่มาทางปริญญาเอกทางนี้เนี่ยถึงจะจบมาก็จริงอยู่พอฟังท่านนายกพูดมาตะกี้เนี่ยผมเลยบอกว่าต่อไปนี้ผมจะเชิญท่านไปบรรยายที่สถาบันของผมเนี่ยที่ สถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นคลองหนึ่งเนี่ยทุกหลักสูตรครับแต่ผมจะประสานมาก่อนเพราะว่าโทรศัพท์ครั้งแรกที่ได้ยินท่านพูดอะพี่มีแต่ให้ที่ผมได้ยินอะโอ้โหนายกคนนี้ไว้รุ่นจังฮะก็เลยบอกว่ามีแต่ให้ก็เลยถามว่าท่านนายกครับวันนี้นายกบอกว่าจะไปเมืองนอกและคำพูดคำหนึ่งที่ท่านนายกบอกว่าเอาละเพื่อการศึกษาเนี่ยผมจะรอรับก็แล้วกันเนี่ยผมประทับใจมากเลยคำนี้ปรบมือท่านหน่อยครับ ผมประทับใจที่บอกว่าพอพอเพื่อการศึกษาเดี๋ยวผมเช้าเดี๋ยวผมจะมาให้ก็แล้วกันขอให้มาเช้าหน่อยเพราะผมทำงานเช้า โอ้โหพูดคำนี้ขึ้นมาชื่นใจเลยครับและที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ตำบล บางกะดีเนี่ยมีความพร้อมหลายอย่างท่านลองสังเกตดูนะครับ แค่จำเบอร์โทรศัพท์ผมได้แค่นั้นเองนะประสานงานผมดีมาตลอดเลยครับโดยที่ผมไม่ต้องโทรก่อนเลยนะฮะนับตั้งแต่วันที่มาดูงานที่นี่ปรบมือพนักเราเลยครับ แม้แต่วันนี้ผมยังจะจะเริ่มโทรท่านก็โทรไปก่อนเลยบอกว่าจะมีรถนำนะชื่อนี้ชื่อนี้รอตรงนี้ตรงนี้เนี่ยนี่คือความพร้อมเพราะฉะนั้นเกณฑ์วัดตัวหนึ่งในการบริหารงานนั้นนะครับนอกจากพนักงานในทุกภาคส่วนแล้วที่สำคัญคือหัวหน้าหน่วยงานตัวสำคัญนะนะครับนี่แหละครับผมอยากประเทศไทยเป็นเช่นนี้ นะครับ ครับก่อนอื่น ท่านนายกครับมาครั้งนี้ ก็ นอกจากได้ยินเพลงตั้งแต่ครั้งแรกที่พี่มีที่ให้แล้วก็ดีใจจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าดีใจแทนพนักงาน ดีใจแทน ประชาชนในพื้นที่นะครับซึ่งหลักสูตรของเราในชื่อว่าหลักสูตรนักบริหารงานองค์กรนักบริหารงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ห้าสิบเจ็ดทับสอง ทำไมต้องมีทับสองผมต้องบอกท่านนายกว่า ผู้อำนวยการคนใหม่แกบอกว่าถ้าเกินแปดสิบปั๊บให้เปิดอีกห้องหนึ่งเลยจะไม่ไม่เอาจำนวนแต่ให้เอาคุณภาพ ปรากฏว่าท่านเหล่านี้โดยเฉพาะท่านปลัดหรือรองปลัดเนี่ยเป็นบุคลากรที่ที่มีเวลาน้อยเพราะว่าต้องอยู่ใกล้กับนายกต้องอยู่ใกล้ผู้บริหารซึ่งสองคนนี้ต้องต้องทำงานด้วยกันตลอดเวลา ผมก็เลยบอกผู้อำนวยการเอาละเดี๋ยวผมรับผิดชอบ หลักสูตรนี้เองโดยยืนคร่อมผมทำหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งอยู่ในสองหลักสูตรเวลาเดียวกันแต่หลักสูตรนั้นจบลงไปแล้วก็เพิ่งมาหลักสูตรนี้ก็เลยท่านเหล่านี้ก็เลยมาเป็นห้องที่สองนะครับเป็นห้องที่สองก็เวลาไปอบรมก็จะมีคณะกรรมการขึ้นมาผมจึงขอแนะนำกรรมการสักนิดหนึ่งนะครับครับท่านแรกคือท่านประธานพวงจากประธานคณะกรรมการนักศึกษาครับ ท่านที่สองชัยนาทสุขสงวนรองประธานคณะกรรมการ ท่านที่สามจันจิราหิรัญนุชเลขานุการ ท่านที่สี่ท่านอภิชัยศรีธรรมเฮรัญยิก